สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ อัปเดตหน้างานช่วงบ่ายค่ะ เดี๋ยวเราไปชมนะคะ เดี๋ยวพาไปชมการทำงานของทีมงานช่างเทอดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ งานฉาบด้านกำแพงหลังบ้านเนาะค่ะ ฉาบด้านในก็เสร็จแล้วนะคะ ลงฟองปั่นเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะ อันนี้ก็เหลือด้านหลังเนาะค่ะ เหลือด้านหลังเด็กๆเขากำลังลงฟองกันเนาะค่ะ ยังเนาะค่ะ ยังยังปั่นเนาะค่ะ กำลังปั่นค่ะ ปั่นแล้วก็ลงฟองค่ะ มื้อนี้บรรยากาศดีเนาะค่ะ ก็เลยได้ทำงานได้ไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอากาศไม่ร้อนเท่าไหร่ค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันค่ะ นี่ค่ะ มาดูด้านหลังกัน ก็เริ่มปั่นแล้วเนาะค่ะ นี่คือเริ่มปั่นแล้ว แล้วก็ลงฟองแล้วก็เสร็จเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ก็มาดูด้านหน้างานของทีมงานช่างเทอดเนาะค่ะ วันนี้ก็ฉาบกำแพงด้านหลังเสร็จแล้ว แล้วก็จะไปเทคานเนาะค่ะ ไปเทคานด้านหน้าเนาะค่ะเนาะ ด้านหน้าบ้านเหลืออยู่ประมาณห้าช่องเนาะค่ะเนาะ เทคานแล้วก็ได้ฉาบพรุ่งนี้นะคะ ช่างว่าน่าจะเคลียร์ให้เสร็จพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าพรุ่งนี้จะเคลียร์งานเสร็จไหมนะคะ ก็เหลือไม่เยอะ ก็เหลือแค่ฉาบกำแพงห้าแผงเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เทสเตนะคะ เทสเตยึดเสาก็เหลืออยู่ประมาณสิบกว่าต้นนะคะ เหลืออยู่สิบกว่าต้น แล้วก็เก็บงานก็ไม่เยอะค่ะ เก็บงานก็ไม่เยอะค่ะ ส่วนกำแพงด้านหลังก็คือเสร็จแล้วนะคะ คือเสร็จแล้ว ฉาบเสร็จเรียบร้อยนะคะ อ่า ก็เหลือแค่กำแพงด้านข้างหน้าบ้านนะคะเนาะ ด้านข้าง แล้วก็ แล้วก็ฉาบนะคะเนาะ ฉาบแล้วก็เทสเตนี่แหละค่ะ ก็เก็บงานก็ก็แก๊กๆนะคะ ว่าช่างว่าจะเคลียร์ให้เสร็จพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวมารอลุ้นกัน พรุ่งนี้จะเสร็จไหมเนาะค่ะ ค่ะ อันนี้ก็น้องกิงก็เริ่มปั่นแล้วนะคะ เริ่มปั่นแล้ว นี่ค่ะ ก็หน้างานก็ออกมาประมาณนี้เนาะค่ะ สวยงามมากนะคะ ค่ะ ผู้ใดบ่ยองยองเจ้าของนี่แหละเนาะค่ะ <laughs> ติดต่อได้นะคะ สนใจติดต่อได้นะคะ รับทุกงานไม่เกี่ยงงานนะคะ นี่ค่ะ ทำงานก็ทำไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ไม่ซีเรียสพูดคุยกันไปเรื่อยๆเนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ โอเค ชมบรรยากาศการทำงานของช่างไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะก็ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากชมคลิปจนจบคลิปด้วยนะคะกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านทุกกำลังใจให้กับช่อง ช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆทุกๆท่านคิดสิ่งใดให้สมดังปรารถนาค่ะ กราบสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ